ไปแล้วนะทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันค่ะ เจอกัน เกมเกมนั้นสุดยอดมากเรา เราติดมากเลยยอมรับ
ขนมาใหม่ขนมาทุกอาทิตย์
อุ้ย
ให้ยายให้บัตรไหมเนี่ย
โลกมันติด
ให้ยายให้บัตรยัง
ให้บัตรยัง
ยังไม่ได้มาเรายังไม่ได้มาแค่บอกว่า
ไม่สิบว่ะ รถไปไหนอ่ะ
อีสองที่ไม่ได้จะมาไม่ไม่ได้มาแล้วค่ะ
รถหาย แกล้งเนี่ยจริง
มันมองหน้าแล้ว มันมองหน้าแล้ว
หมาไม่สนใจเลย
หมาเมินเหรอ
ๆหมาเมินอุ้ยแรง
หมา หมาเมิน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
กาบีนะคะ เราเจอกันที่
สีลม
สีลม
หน้าแม็กสิ
ไปแน่ๆเปล่าวะปีที่แล้วยังไม่ไปที
หน้าแม็กด้วยหน้าแม็กหน้าแม็กสีลม
พรุ่งนี้ที่ไหน
ฮะ
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ที่ไหน
อยู่ที่ไหน
มอเตอร์โชว์
มาแล้วโชว์
เอาตกลงไป
ไม่ไม่ไป เราไปงานหนังสือ
อ๋
อ๋อ
ซื้ออะไรไปสอง
อ
ดู
ครั้ง
หัน
บอลเบ้าสองทุ่ม
ดูบอลสองทุ่ม
ดูหน้าคนข้างหลัง
ดูหน้าคนข้างๆ
ไม่ค่อยเห็น
สายตาสั้นทันทีมองไม่เห็นจ้ะ